สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับ Tiewjondai อี พี นี้ยังต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วอยู่นะคะนั่นก็คือเรายังพาทุกคน วนเวียนอยู่ในอุทยานเหมือนเดิมตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะ เรามาถึงอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไป ลงทะเบียนกันก่อนนะ แล้วถุงนอนต้องไปเช่าตรงไหนคะ
ครับติดต่อที่ศูนย์บริการได้ครับ เข้าไปอีกสองกิโลครับผม
เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะตรงนี้ปวดฉี่นะ ถึงข้างในจะได้กางเต็นท์เลย ก็นะคะร้านกางเต็นท์อยู่ตรงไหนคะ
ติดต่อสถานที่กางเต็นท์ก่อนนะครับ ที่ตึกสีขาวครับก็นำรถไปจอดด้านใน
ตรงตรงนู้นก่อนใช่ไหมคะ
ครับผม
โอเคขอบคุณนะคะ นี่เลยนะคะศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว จริงๆที่นี่เหมือนมันจะหนาวกว่าที่ทุ่งแสลงหลวงนะคะ อยากได้เตาถ่าน ตรงนี้มีใช่ไหมคะ งั้นเอาเตาชุดหนึ่งค่ะ
มีค่าประกันเตาด้วยนะครับ
ค่ะแล้วต้องไปค่ะไปไปคืนที่ไหนคะ
มาคืนที่นี่แหละครับ
อันนี้เขาจะมีไม้เชื้อไฟอยู่ด้านล่างให้นะคะ
อ๋อ นี่คือหนึ่งชุดเท่าไหร่คะ
แปดสิบบาทค่าค่าเช่าแปดสิบประกันหนึ่งร้อยเป็นร้อยแปดสิบค่ะ
ประกัน ร้อยแปดสิบบาท
เดี๋ยวรบกวนเขียนชื่อคุณให้หน่อย
หมูต้องหมูหมูต้องไปซื้อตรงนู้นเหรอคะ
จะเป็น อยู่ที่ร้านค้าค่ะลองสอบถามดูนะคะอันนี้จะเป็น number ที่ศูนย์หนึ่งนะคะ
เบอร์ศูนย์หนึ่งมีหมายเลขเตาด้วย
นี่ อุณหภูมิหกองศานะคะ
ฮะ
อุณหภูมิอยู่ที่หกองศา
เหรอ แล้วเปิดให้เช่าถึงกี่โมงคะ
ค่ะ ตรงนี้จะมีเจ้าหน้าที่อยู่ประจำแต่ถ้าประมาณสามถึงสี่ทุ่มอะค่ะเราจะปิดดึกแต่ว่ามีออดเรียกได้นะคะ
เบื่อหนาวเดี๋ยวขับรถมาเช่า
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่เลย ได้เตา แล้วก็ หีบปิ้ง เดี๋ยวเราจะไปซื้อหมูกันตรงนู้นนะคะ ไปค่ะ เมื่อกี้ เมื่อกี้เดินมาเช่าเตานะคะ ว่าจะเอาไปย่างหมู เดี๋ยวเราจะเดินไปซื้อหมู เจ้าที่พูดว่าเมื่อคืนหกองศานะคะ ที่จะบอกว่าทุ่งแสลงหลวงนี่ สิบเอ็ดองศา วันนี้หกองศา เดาไม่ถูกเลยค่ะ เดี๋ยวเรามา ซื้ออะไรไปกิน ไปทำกินเย็นนี้กันก่อน อยู่ในเขตอุทยานเนี่ยมีขายหมดทุกอย่างเลยนะคะ ตอนนี้เรามาเดินดูว่าเราจะกางเต็นท์ตรงไหนกันนะคะ ตอนนี้เราก็กางเต็นท์กันเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะ เตรียม อาหารเย็นนะคะ ที่จะทานกันวันนี้ แน่นอนแหละวันนี้ก็คือเราจะมีหมูกระทะนะคะ แล้วเราก็จะ มาโชว์วิชา จุดไฟนะคะ คืนนี้เราจะไม่หนาว เพราะว่าเราจะก่อไฟ ผิงกันนะฮะ ตอนนี้ก่อไฟแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเช่า นะคะ เช่า ผ้าห่มนะ มาเพิ่ม เนื่องจากว่า ถ้ามันห้าองศาจริงเนี่ย ผ้าห่มที่มีเอาไม่อยู่แน่นอน ค่ะ ตอนนี้เราออกมาซื้อถ่านเพิ่มนะคะ แล้วก็ เช่าผ้าห่มเพิ่มนะคะ ตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีนะคะ ที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะ สิบหกองศานะคะ พรุ่งนี้เช้าแล้วก็คืนนี้ หนาวแน่นอน เมื่อคืน ห้าองศานะคะ ฉะนั้น เราจะต้องมาเช่า ผ้าห่มเพิ่มนะคะ กันไว้ก่อนนะ เพราะว่าที่ทุ่งแสลงหลวงเมื่อคืนนี้ สิบเอ็ด องศาแบบว่านอนไม่ได้เลยนะคะ ถ้า ห้า องศานี่ไม่เหลือ อ่า มาเช่าผ้าห่มอะค่ะ
อ๋อผ้าห่มได้ครับผ้าห่มสองผืน ผืนละเอาเป็นโบตันหรือถุงนอนครับ
เป็นโบตันค่ะ
หกสิบบาทครับผม
ได้แล้วนะคะ ผ้าห่มนะ แต่เดี๋ยวต้องไปรับตรงตึกตรงนู้นนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ เอามาคืนที่นี่ใช่ไหมคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ โอเค เราได้ไข่แล้วนะคะ แล้วก็ได้ผ้าห่มแล้ว <laughs> ได้หมวก ได้หมวกด้วยนะคะ มันไม่ไหวจริงๆ มันหนาวมาก <laughs> ไปกลับเต็นท์ค่ะนี่เลย วันนี้เรา คือวันนี้ไม่ไหวอ่ะ <laughs> มันเย็นมาก ตัดสินใจซื้อหมวกนะคะ ที่อุทยานน้ำหนาวนะ ใบละหนึ่งร้อยบาท ที่ร้านค้าในอุทยานนะคะ เดี๋ยวเราจะย่างหมูกระทะกันนะคะหมูกระทะร้อนๆไหมจ๊ะจริงๆหมูกระทะมันอร่อยตรงไหนรู้ไหมคะ ตรงที่มันหนาวนี่แหละ <laughs> อร่อยนะ ที่นี่เขาจำหน่ายชุดละสามร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยบาทนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะซื้อชุดแบบไหนนะ ก็จะได้หมู ได้พวกลูกชิ้น ได้พวกอะไรเงี้ย ผัก น้ำจิ้ม เตาถ่าน ครบหมดเลยนะคะ พูดง่าย มาแต่ตัว มานอนอุทยานมาแต่ตัวนะคะ ที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะ มาแต่ตัวคุณก็ฟินได้นะคะ เต็นท์เต็นท์ที่นงที่นอนมีหมดนะคะ แนะนำนะคะ เที่ยวจนได้แนะนำ ชอบนะคะ ชอบที่จะมากางเต็นท์แบบนี้นะ แล้วก็ชอบที่จะกางในที่ของอุทยานนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ การอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ ของกินของใช้ เอ่อ พวกเต็นท์ที่นอนอะไรอย่างงี้ ถ้าเราไม่ได้ติดมานะคะ รวมถึงความปลอดภัยที่มีเจ้าที่ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย เอาเป็นว่าใครที่ดูแล้วแบบว่าชอบที่นี่นะ แนะนำให้มากางนะคะ เราขับรถจากกรุงเทพมาไม่ไกลนะคะ เสาร์อาทิตย์ก็มาได้นะคะ เดี๋ยวสถานีต่อไปเราจะทำ ข้าวจี่นะคะ ข้าวจี่กัน ไฟแบบมีพลังมาก <laughs> เมื่อกี้มืออย่างชาเลยตอนนี้รู้สึกว่าแบบดีขึ้นแล้วนะคะ มาเดี๋ยวเราจะตอกไข่นะคะ เมื่อกี้ซื้อข้าวเหนียวมาด้วย โอ้โห ดำปึ๊ดเลยอะ เรียบร้อยค่ะ ข้าวจี่มะเร็ง อืม ดำปึ๊ดนะคะ เนี่ยนะคะ ข้าวจี่ เดี๋ยว อืม อืม ไม่รู้จะกินทางไหน ทางนี้แล้วกัน <laughs> มันก็ไม่แข็งนะ ก็ดำๆน่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสามทุ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้านอนกันนะ แล้วพรุ่งนี้เช้าเราจะได้ตื่นมาทำอาหารเช้า แล้วก็ <laughs> ปะทะกับความเย็นที่เรายังคาดไม่ถึงเลยว่า มันจะมาหาเรากี่องศาสำหรับคืนนี้นะ ราตรีสวัสดิ์ฝันดีนะคะ กาแฟนะคะสำหรับเช้านี้ ควันออกปากเลย <laughs> เย็นมาก ก็ นะคะ ตื่นมาก็เจอกับอุณหภูมิประมาณเจ็ดองศานะ แต่ในช่วงคืนเนี่ยประมาณสามองศานะคะ ต่ำสุด ของวันนี้ เอาว่าใครที่ชื่นชอบอากาศเย็นนะคะ นี่เลยอุทยานแห่งชาติ เอ่อ น้ำหนาวนะคะ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วไม่น่าอาบหนาว <laughs> อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะ น่าจะเป็นที่หนึ่งที่รู้สึกว่า มาแล้วแบบได้ feel นะ ได้ feel อากาศเย็นนะคะ ได้ feel ของความเป็นธรรมชาติ ความเงียบสงบนะคะ เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบการกางเต็นท์นะคะ การ camping ที่นี่นะคะ Tiewjondai แนะนำ
Whoa, Whoa. And I'm not gonna go out like that. I'm not gonna go out all bad, all sad, fuck that. I'm not gonna go out all bad. I'm not gonna go out.
หลังจากที่ทานอาหารเช้าเสร็จนะคะ เราก็พักผ่อนนะคะ ตามอัธยาศัยไปสักนิดนึง เดี๋ยวเรา เก็บเต็นท์กันต่อเนาะ แล้วก็จะได้ปิดทริปกันณตรงนี้เลยนะคะ ก็สำหรับทริปนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามชมกัน แล้วก็ทริปหน้าพบกันใหม่นะคะ ส่วนจะเป็นที่ไหนนั้นต้องรอติดตามกันนะคะ สำหรับทริปนี้เที่ยวจนได้ลาไปก่อน บ๊ายบาย
ยังมีที่แห่งหนึ่งที่มีฟ้าใสๆสิ่งต่างๆรอบตัวที่ดูไม่วุ่นวายมันเป็นโลกส่วนตัวที่ไม่เคยเปิดรับใคร อยากจะชวนให้เธอไปด้วยกัน